สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาลสองนะคะ พบกับคุณครูแพรและคุณครูจอร์ดนะคะ วันนี้เราเรียนรู้กันถึงสาระการเรียนรู้ที่แปดแล้วค่ะ เด็กๆมาติดตามกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ
วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องอะไรคะคุณครูจอร์จ
อ่าที่สองนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่นะคะ
อ่าเด็กๆมาดูการปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่กันนะคะอ่าเราต้องควรทำอย่างไรบ้างเวลาเราไปเจอผู้ใหญ่ค่ะคุณครูจอร์จ
อ่าเวลาเราเดินผ่านนะคะอ่าอย่างเช่น ก่อนจะมาโรงเรียนอันนี้ก่อนก่อนจะมาโรงเรียนนะคะ เราก็ต้อง อ่าสวัสดี
สวัสดี
คุณตา คุณยาย คุณปู่นะคะ
พ่อ
คุณย่านะคะ หรือคุณพ่อคุณแม
แม่
่
ใช่ค่ะเด็กๆดูภาพที่สองนะคะเด็กๆกำลังสวัสดีคุณครูอ่ะ
ใช่
เช้ามานะคะมาถึงโรงเรียนแล้วก่อนจะเข้าโรงเรียนก็จะมีคุณครูเวรยืนอยู่นะคะเราต้อง ทำความสวัสดีค่ะสวัสดียกมือไหว้ทักทายคุณครูนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะเป็นการทักทาย
สวัสดี
ก่อนเข้าโรงเรียนนะคะจะถือว่าเป็นการปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่นะคะการมีมารยาทที่ดีจะทำให้เราดูน่ารักเป็นเด็กน่ารักนะคะ เราไปดูรายงานกิจกรรมกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราให้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะคุณครูจอร์จ
อ่าเขาบอกว่าเด็กดีนะคะ ควรปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่อย่างไรนะคะ
เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ดีกว่าค่ะว่าเด็กดีควรปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่อย่างไรนี่มีจุดประสงค์อย่างไรบ้างคะ
อ่าจุดประสงค์นะคะเขาบอกว่าเพื่อให้เด็กเนี่ยบอกการปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่นะคะ อย่างเหมาะสมสองนะคะ เพื่อให้เด็กปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่อย่างมีมารยาท
ประสบการณ์สำคัญที่เด็กๆจะได้นะคะก็คือการปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ความเป็นไทยนะคะเด็กๆก็รู้ใช่ไหมคะโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนานะคะเราจะเน้นเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะเราอยู่ในวัดนะคะวันพระเราก็ ทำพิธีวันพระการเด็กหัดให้เด็กๆสวดมนต์ไหว้พระนะคะเด็กๆเวลาเราเข้ามาโรงเรียนนะคะก่อนก็ ก่อนจะเรียนกันเราก็ต้องทำการสวัสดีคุณครูก่อนทุกครั้งนะคะเป็นการฝึกมารยาทให้กับเด็กๆนะคะช่วงนี้เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนนะคะเวลาเด็กๆก็ต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเด็กๆอย่าลืมทำนะคะเป็นการฝึกให้เด็กๆหัดมีมารยาทนะคะเรามาดูคำสั่งกิจกรรมนะคะว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพเหตุการณ์ให้สัมพันธ์กันค่ะคุณครูจอร์จมีสาม
อ่า สามภาพนะคะ
ภาพเลย คุณครูจอร์จมาดูกันดีกว่าค่ะภาพแรกคือ
ภาพคุณ คุณแม่กับคุณ
ใช
ยาย
่ นะคะ เด็กๆกำลัง
อ่า เดิน เดินผ่านหรือว่า
นั่ง
อ่านั่งนะคะ
นั่งนะคะอ่า ผู้ใหญ่ก็คือผู้ที่มีอายุสูงกว่าก็จะนั่งข้างบนนะคะ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าคือเด็กๆก็นั่งข้างล่างนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการให้เกียรติกันนะคะ ดูภาพที่สองนะคะ ก็คือเป็นคุณครูกำลัง
สอนหนังสืออยู่นะคะ
สอนเด็ก อ่าค่ะ แล้วก็ภาพที่สามก็คือเด็กๆ เด็กคนนี้นะคะ เหมือนกับว่า สมมติเหตุการณ์สมมติก็คือคุณครูแพรไปกับ เด็กๆนะคะ แล้วก็เราไปเจอคุณครูจอร์จกันอ่าพอเราเวลาเราไปเจอผู้ใหญ่คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ เราต้องทำไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะคะอ่ะก็บอกว่าให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพ ให้สัมพันธ์กันนะคะ ภาพแรกนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือเด็ก กำลังเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
อ่าก็เด็กๆก็
ก้มลงนะคะก้ม
ก้มนะคะ อ่าก้มให้เกียรตินะคะ ไม่เดินหรือวิ่งตัดหน้าไปเลยนะคะอ่าภาพสองภาพนี้สัมพันธ์กันเด็กๆก็ลากเส้นโยงภาพ
อ่า
จากสองภาพ ให้เข้าหากันนะคะภาพที่สองเด็กๆดูสิคะคุณครูกำลังสอนเด็ก
สอนหนังสืออยู่นะคะ
ใช่เด็กๆก็ลากไปหาอีกภาพหนึ่งที่มีคุณครูกำลังบรรยายหนังสือที่มีเด็กๆนั่งอยู่เหมือนกันให้เด็กๆลากไปหาเลยค่ะ แล้วก็ภาพที่ สามนะคะ
สาม
ก็คือเด็กๆกำลังไปเจอผู้ใหญ่แล้วก็และอีกภาพหนึ่งก็คือเด็กๆกำลังสวัส
สวัสดี
ดีนะคะอ่าเด็กๆก็ลากมาหาเลยค่ะ เป็นภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะเด็กๆรู้จักสังเกตภาพไหนที่เหมือนกันและก็เหตุการณ์คล้ายกันให้ลากเส้น
เหมือนกันนะคะ
โยงกันเลยนะคะ ให้สัมพันธ์กัน เดี๋ยวเราไปเรียนวิชาต่อไปกันเลยค่ะคุณครูจอร์จ
อ่ะไปเลยค่ะ
วิชาคณิต
วิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ศาสตร์นะคะวันนี้เรียนกันหน้าที่ยี่สิบสองนะคะเกี่ยวกับการนับจำนวนภาพและเขียนผลลบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
สอง
วันนี้เรามาหัดลบเลขกัน เรามาดูที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จเป็นรูปเครื่องบินนะคะ
บิน
เครื่องบินมีอยู่กี่ลำคะ
นับดูสิคะ เอาหนึ่ง
อ่า หนึ่งสอง
สอง สาม
สามสี่ห้าหกอ่าเครื่องบินมีอยู่หกลำแล้วก็บอกว่าให้นักเรียน
สี่
นับจำนวนภาพและลบผล
เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ก็คือเอาออกไป
อ่า เด็กๆดูสิคะในในในแบบฝึกหัดเรามีเครื่องบินที่ทำเครื่องหมายทับเครื่องบินกากบาทนี่มีกี่ภาพคะมีสองภาพก็จากที่มีหก
มีสองภาพอ๋อ
ลำก็ลบไปอีกสอง
สอง
ลำก็เหลือแค่
สี่
หนึ่งสองสามสี่เด็กๆจะมีเครื่องบินเหลืออีกกี่ลำคะ
สอง สี่
สี่ลำนะคะเด็กๆก็ใส่ผลลัพธ์เลยค่ะก็คือเลขสี่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่าข้อต่อไปนับเรือนับ
ลำ สี่เหลี่ยม
นับ เอ่อกังหันนับลูกโป่งก็ทำเหมือนกับที่คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเลยค่ะเด็กๆนับจำนวนแล้วก็ลบ จำนวนที่เขากากบาทมาให้นะคะ
กากบาท
ลบออกแล้วก็เด็กๆก็จะได้ผลลัพธ์ ที่ถูกต้องแล้วก็เขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
เหลี่ยมนะคะ
เด็กๆสามารถระบายสีตกแต่ง ใบงานให้สวยได้เลยนะคะคุณครูจอร์จ
ได้ค่ะ อ่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูแพรและก็คุณครูจอร์จนะคะ ก็ขอจบคลิปสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไป
คลิปต่อไป
นะคะ สวัสดีค่ะ